มีเครื่อง แม็กนะครับ ด้วยไฟฟ้า อันนี้ผมมายึดกับเก้าอี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายไกลๆให้ดูนะครับ เนี่ยเอามายึดกับเก้าอี้เขาจะมีเหมือนคล้ายๆ ซีแคม เอามายึดนะครับ ยึดขอบโต๊ะ ยึดอะไรแล้วแต่นะครับ ในที่นี้ผมมายึดเก้าอี้ เพราะต้องการแสงนะครับ ปุ่มปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ที่นิ้วผมเนี่ย นะครับ ห่างๆก็ได้นะครับ ปุ่มปิดเปิดนะครับ อันนี้คือความแรงนะครับ ตัวเลขเนี่ย นะครับ ความแรงนี้ก็คือกระดาษหนา มากหนาน้อยนะครับ จำนวน แม็กหรือรหัสแม็กเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้ให้นะครับ มีระบบ safety ก็คือถ้ากาดตัวนี้ถูกยกขึ้นนะครับ เขาจะไม่ทำงานนะครับ เนี่ย จะไม่ทำงานนะครับ กาดตัวนี้นะครับ ต้องเอากาดลงถึงจะแม็กให้นะครับ เดี๋ยวผมผมแม็กให้ดูนะครับ ตัวแม็กที่ผมทำนี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย การทำงานนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์เนี่ยตั้งได้ อุ้ย เซ็นเซอร์ตัวนี้ตั้งได้นะครับ จะให้เขาอยู่ลึกอยู่ตื้นนะครับ พอกระดาษไปชนนะครับ กระดาษไปชนตามที่เราตั้งไว้เนี่ยนะครับ เขาจะแม็ก รุนแรงเลยนะครับ จะเอาแรงหรือไม่แรงเนี่ยตั้งนี้ได้ ตั้งตัวเลขได้นะครับ เนี่ย อันนี้ลองเย็บกล่องให้ดูนะครับ เนี่ย กระดาษลูกฟูกนะครับ หนา ถ่ายเทสให้ลูกค้าดูตามนี้นะครับ สนใจก็บอกนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นของ Made in Sweden นะครับ เดี๋ยวให้ดูไส้แม็กนะครับ การเปลี่ยนดูไส้แม็กก็คือกดตรงนี้นะครับ ที่สีฟ้า นะครับ อาจจะช้านะครับ เอากาดขึ้นก่อน แล้วก็กดที่สีฟ้า ปุ๊บนะครับ แม็กก็จะถูกเลื่อนออกมา เราก็เติมแม็กเลยนะครับ เนี่ย นี่เราก็เลื่อนเข้าไปนะครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ ถ่ายเทสให้ดูตามนี้นะครับ ใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไม่ต้องกดอะไรสักอย่าง เอาแต่กระดาษเนี่ยไปชน กับตัวดันตรงนี้นะครับ ง่ายๆ ตัวดันตรงนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับ ตั้งตั้งให้อยู่ลึกอยู่ตื้นได้ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวตั้งให้อยู่ชิดๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ่ายเทสให้ดูตามนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ